ผมร่วงผมเสียจากการทำสีนะคะ หรือว่าผมเสียที่เกิดจากผมแห้งแตกปลายหรือใครที่มีปัญหาผมร่วงและเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ให้ลองใช้สูตรนี้เลยนะคะ รับรองว่าถ้าลองใช้สูตรนี้เนี่ยผมขึ้นดีแน่นอน แล้วผมจะไม่ชี้ฟู ผมจะตรงสวยมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ
สูตรของเรานะคะมีวิธีง่ายๆนะคะ ก็คือเอาพวกโรสแมรี่สะระแหน่แล้วก็ขิงนะคะ มาตุ๋นในน้ำมันมะพร้าวนะคะ แล้วเราก็จะไปใส่ในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตุ๋นประมาณนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปิดรอให้เย็นนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องคนนิดนึงนะคะ ตอนที่เราตุ๋นกับไฟนะคะ ให้เราคนให้มันเข้ากันนะคะ เพื่อให้น้ำมันระเหยของเขานะคะ ออกแล้วเทคนิคสำคัญก็คือเราจะปิดฝาไว้นะคะ จนเขาเย็นนะคะ จนข้ามคืนอีก 1 วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยกรองนะคะ เอาน้ำมันตัวนี้นะคะ มาหมักผมนะคะ หรือว่าจะใช้ชโลมนะคะ หลังจากที่สระผมแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยทำให้ผมมีกลิ่นหอมนะคะ ไม่ชี้ฟูมีน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำสูตรนี้ก็ลองทำได้เลยนะคะ ไม่หวงกันค่ะ